เพื่ออะไรเป็นอะไร
ใครจะว่าผมผมเป็นนายกรัฐมนตรีแบบนี้
ทำไมมีอะไรมีปัญหาอะไรกันนะประเทศไทยเจริญได้ไงครับผมยอมไม่เอาเงินไปซื้อเรือดำน้ำนะเพื่อการที่จะนำรถมาขี่ ในประเทศไทยของเรานะ
เวลาดีผมก็ดี
ประชาชนต้องใช้ความคิดหน่อยนะประชาชนนะแต่ผมไม่รู้แล้วผมไม่รู้เพื่อ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะไปรู้ได้ไง
พี่เบลโอ้ยเหี้ยตกใจหมดอะไรวะ
โดนอีกแล้วพี่
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ก็บอกแล้วไงว่าให้ตามมาตามมาก็ไม่เชื่อไปที่อื่นเป็นไง โดนนะดิมาที่นี่ดิ เล่นไม่ได้ยังไม่ว่านะแต่ถ้าโดนโกงอะไม่ไหวเลยแต่ถ้าไม่อยากให้โดนโกงนะต้องที่นี่ที่เดียวกับ แอด จี เอ็ม สิบ นะผมที่นี่อยู่กับเรามานานมากแล้วนะครับถ้าใครได้ติดตามจริงๆเนี่ยจะรู้เลยว่า แอด จี เอ็ม สิบ เนี่ยอยู่กับเรามาโคตรนาน พูดประจำ แอด จี เอ็ม สิบ แอด จี เอ็ม สิบ ก็ไม่ฟัง ตามนั้นแล้วกัน
มาแล้ว
โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่เบเกิดนะครับผมไม่มีรถขี่แล้วพูดตรงๆ <laughs> พูดตรงว่าไม่มีรถขี่แล้วจริงนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะขี่ตามหลังอ่าห้าสามนะครับผมห้าสามของโนบิวัดเนินนี่คุณพี่โนบิวัดเนินนั่นเอง จะร้อนจัดเลยเขาไปกันก่อนนะผมคือผมก็ขี่ตามหลังไปนั่นแหละไม่รู้ว่าเขาไปตรงไหนกันเขาไปเติมน้ำมงน้ำมันอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเลยนะฮะผมนะไปตามห้าสามไปขี่เล่นๆสักสั้นๆนะครับชิวๆก็คือพี่โนบิเอามาเยือนเที่ยวขนอมนะผมนะเอออยากจะแบบว่าแบบแบบมาต้อนโนต้อนรับนะโนบิวัดเนินเนี่ยครั้งนะที่ได้กลับมาสำหรับในช่องพี่เบบีเกิร์นะผมนะเพื่อ ไอ้ที่กูเป็นเนี่ยเพื่ออะไร ก็สวัสดีน้องๆเพื่อนๆทุกๆคนที่น่ารักทุกๆคนทุกๆตั้งถึงเพื่อนนะครับผมนะเป็นการขี่รถยามเย็นครับช่วงยามเย็นชีวิตสดใส ไม่มีใครยามเย็น ที่ดังนี่ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ใช่อะไรเลย เสียงดังในชุดข้างเน้นๆเราก็ต้องออกมาเช็คนะผมได้ราขายออกไว้นะใครที่สนใจก็สามารถมารับซื้อกันได้นะผมในราคาที่ สองหมื่นสองหมื่นบวกนะครับไม่แพงนะครับผมก็การที่เราจะขายออกไปเราก็จะทำการส่งงานให้คุณลูกค้านำรถไปเป็นอย่างดีนะครับผมนะ เอาฝากด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาโนเบวันนะครับเขาบอกเขาไปเติมน้ำมันก่อนนะถึงผมก็ไม่รู้ว่าไปเติมน้ำมันจริงๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะขี่ไปดูที่เขาเติมน้ำมันกันดูมีแต่คนวิ่งออกกำลังกายส่วนเรากินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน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 วันวันหนึ่งครับผมไม่ได้ทำอะไรเลย ที่มันสร้างสรรค์ก็ได้แต่ออกไปขับรถให้คนดูได้ดูเพื่อความสนุกและความสบายใจของคนที่ได้ดูนั่นเองนะผมไม่ได้แอกอะไรเยอะแยะมากมายแต่อยากจะพาทุกคนไปดูกันขับขี่ของโนบิวัดเนินนะผมนะ ไปอะไรไหวเปล่าแค่นั้นแหละ นั่งขับเอางั้นแหละ หืม ถีบไปไหนอะพี่นายขี่ไปไหนรถต้องถีบนะผมนะขี่ไม่ได้หรือว่าไงนะผมนะประเทศไทยนะเป็นไงกันหมดเออรถที่เราทำให้ถีบบนท้องถนนทำไมคุณไม่ขี่คุณต้องมายันรถเพื่ออะไรเป็นอะไรเออ
ใครจะว่าผมผมเป็นนายกรัฐมนตรีแบบนี้
ทำไมมีอะไรมีปัญหาอะไรกันนะประเทศไทยจะเจริญได้ไงอย่างเงี้ยเออ ประเทศไทยมันจะเจริญได้ยังไง การที่เรามาทำมีรถให้ขี่ในประเทศไทยจากภาษีประชาชนที่นำรถเข้ามาขี่ในประเทศไทยอะไรต่างๆนะ ก็อยากให้พี่น้องประชาชนทุกคนคนไทยนะผมน่าได้การขับรถที่ไม่ต้องยันนะมันจะได้ไม่เหนื่อยไปจับประชาชนด้วยนะผมยอมไม่เอาเงินไปซื้อเรือดำน้ำนะเพื่อการที่จะนำรถมาขี่ ในประเทศไทยของเรานะ
เวลาดีผมก็ดี
ประชาชนต้องใช้ความคิดหน่อยนะประชาชนนะแต่ผมไม่รู้แล้วผมไม่รู้เพื่อ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะไปรู้ได้ไง
เออจ้า ไปแล้วเที่ยน่ะอืม <laughs> ไอ้ที่เออแย่กูนี่ไม่เข้าใจสมองช่างมองไปมองยา สวัสดีครับพี่น้องประชาชนไทยเอาประเทศไทยจะได้ไงตำรวจตำรวจมาวิ่งแบบนี้คุณตำรวจรู้บ้างไหมว่ามันมันมันเหนื่อยนะคุณตำรวจนะผม ดูแลทหารมาทั้งประเทศนะก็ ไม่เคยมาวิ่งมาเหนื่อยหรอกโดนบอกขี้อะไรอย่างนี้นะ ไปทรมานเขาทำไมออกกำลังกายวันนี้จิตแจ่มใสก็พอแล้ว ก็ผมไม่รู้แล้ว
ไม่รู้ผมจะไปรู้เหรอ
ว่าน่าเสีย อะไรยันไปไหนเนี่ย ห้าสามอ่ะหกหกรับแบกแค่นั้นแหละคุณไม่แอคใช่ปะ ต้องแอค คุณเอาน้ำลายมาวิ่งบนถนนเหรอ ผมถามหน่อยคุณโนบิวันเนน โนบิวันเนนห้าสามอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะโอ้ จะมาขับวงขับรถเล่นห้าสามอยู่ข้างหลังได้ยังไง ห้าสามอยู่ข้างหลังได้ยังไง สนใจบ้าง
เฮ้ยหรือว่าไปทางวอมบอลเดีย
ตรงนี้แล้วแหละไม่ไปไหนละ
หรือว่าจะไปทางวอมบอลอ่ะ
มองบนไหนพี่
ทางวอมบอลที่ว่าอยู่ชายทะเลมันเป็นเส้นทางยาวยืดไม่มีบ้านคนเลย
ก็ไม่ที่เราไปวิ่งกันแล้วแต่เวียนอยู่ทำไมเปลืองน้ำมันใช่ไหมเวียนทำไมไม่รู้เมื่อกี้เราไม่เข้าทางเนี่ยผมรู้อยู่แล้วว่าที่นี่มันมีคนวิ่งมันออกกำลังกายทุกวัน เอ๊ะรถไม่น่าไหวแล้วพี่มันไม่ได้ถ่ายมันเครื่องเลยที่ผมไม่ค่อยเอามาขี่เพราะอะไรก็เดี๋ยวเราจะมาดูพี่โนบิยกล้อพี่มีปัญหาอะไรกับผมเปล่า
มาดิ
ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะ
เดี๋ยวได้ทุกรอบนะ
อ๋อ ได้
ปากกระถิ่นเลย
เงี้ย
ปากกระถิ่นนะมึง
ไหนเอาดิออกแบบเต็มๆเลย
ขอสองเกียร์แบบยกอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่ดันโลเลยนะ
ขอสองเกียร์
เอออะไรยี่ว่า
เออ เอาพี่นายไอ้
รถแม่เป็นไง
เออดิ ยกเลยแทกขึ้นเลยทื่น ใช้มืออ่า เย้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  อันนี้ได้ป่ะอันนี้ได้ป่ะอันนู้นเพื่ออะไรเนี่ย เย้เสียดายนะเมื่อไหร่เขาจะเหลือแต่ชื่อนะคนนี้ผมว่า เมื่อไหร่เขาจะเหลือแต่ชื่อนะคนนี้ผมว่า
ไม่ใช่ใจดีตลอดเวลา
ไม่น่ารอดได้ถึงทุกวันนี้นะครับทุกคนต่างรู้ดี
กินกระถินกินกระถิน
เย้วัยรุ่นกินกระถินไงพี่
ฮะเรื่องกินกระถิน ว่าพอแล้วแหละ ได้ป่ะไม่เราไม่ได้เปลี่ยนมือ ได้คลิปแล้วได้คลิปแล้ว
โอ้ โห ไอ้เหี้ย โอ้โหเอียงซ้ายมาเลยอ่ะ ไม่ได้ต้องก่อน มันเอียงซ้ายคือ โอ้โอ้โอ้ ครับแบงค์ครับครับแบงค์เอาคลิปนี้อะไรบ้างนะครับมาดูคุณโนบิเขาขี่ห้าสองห้าสาม ตอนนี้มาอยู่ล่างซะแล้วมาอยู่ใต้มาได้เมียใต้ก็เลยจะมาอยู่ใต้นะครับมาเลยมาทำทางใต้แทน อ๋อ โอเคโอเคโอเคทำเป็นคนดีทำเป็นคนดี อาจารย์พี่นี่ฝากติดตามเป็นกำลังใจพี่ก็คือได้เป็นกำลังใจพี่เรากันเลยครับสวัสดีครับครับ